ไทยหนึ่งเดียววันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ซึ่งทางรัฐบาลค่ะก็ยืนยันว่าดูแลผู้ได้รับผลกระทบต่อเนื่อง พร้อมขอความร่วมมือผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ เร่งรัดเบิกจ่ายเงินเยียวยาให้เร็วที่สุด ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทกค่ะ เปิดเผยว่ารัฐบาลยืนยันว่าแม้จะอยู่ในช่วงรอยต่อทางการเมือง การดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องและไม่สะดุด โดยทุกกระทรวงได้ร่วมบูรณาการทำงานอย่างใกล้ชิด พร้อมจัดสรรงบประมาณสำหรับเยียวยาผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ ครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ เพื่อให้การช่วยเหลือครอบคลุมและทั่วถึงที่สุดค่ะ
นอกจากนี้รัฐบาลขอความร่วมมือผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบด้านการเบิกจ่ายงบประมาณเยียวยา ให้เร่งรัดกระบวนการจัดสรรเงินช่วยเหลือให้ถึงมือผู้มีสิทธิ์โดยเร็วที่สุด เพื่อไม่ให้การช่วยเหลือเกิดความล่าช้าหรือสะดุดหรือว่าสะดุดกลางทาง โดยถือเป็นภารกิจเร่งด่วนค่ะที่รัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุด นอกจากนี้รัฐบาลยังย้ำถึงความมั่นใจแก่ภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรม แรงงาน และนักลงทุนว่ากลไกการทำงานของรัฐยังคงดำเนินไปตามปกติ ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคง โดยไม่มีการหยุดชะงัก
ด้านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองค่ะ พร้อมครอบครัวกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ชายแดนไทยกัมพูชา ก็ได้เข้ารับมอบเงินสนับสนุนจากบริษัทกลัฟดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ครอบครัวละ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ รวม สิบเจ็ด ล้านบาท โดยเงินจำนวนนี้มาจากกองทุน หนึ่งร้อย ล้านบาท ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อดูแลทหารที่บาดเจ็บและเสียชีวิต จากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะนอกจากนี้ยังช่วยเหลือในภารกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ ทั้งการมอบถุงยังชีพกลัฟแคร์จำนวนกว่า สองพัน ชุด แก่ทหารและประชาชนที่ได้รับผลกระทบในศูนย์พักพิงตามจังหวัดต่างๆค่ะ